ตลอดช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสกลับไปเล่นเกมเก่าที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเปิดใหม่กับ Vestria Chronicles ที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะพอคุ้นเคยกันอยู่บ้างที่เมื่อ 5 ปีที่แล้วก็เคยเปิดมาก่อนกับชื่อ Lin The Lightbringer ซึ่งการกลับมาเปิดในครั้งนี้เนี่ยจะมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมและยังคงน่าเล่นอยู่ไหมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough.
โดยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น Vestria Chronicles มาก่อน เกมนี้จะเป็นแนว Character Gacha Collection ที่จะให้เราไปเปิดกาชาหาตัวละครมาสะสม จากนั้นนำตัวละครเหล่านั้นมาจัดตั้งทีมและเอาไปใช้สู้กับศัตรูในโหมดต่างๆนั่นเอง ทั้งนี้เกมนี้จะไม่ได้เป็นแนว Turn Based นะครับ เพราะว่าตัวละครทั้งหมดจะเริ่มต่อสู้พร้อมๆกัน ซึ่งตัวละครแต่ละตัวนั้นก็จะมี skill แล้วก็ ultimate ที่แตกต่างกันออกไป แต่ละ skill แต่ละ ultimate นั้นก็จะมี cooldown ที่แตกต่างกันด้วยดังนั้นหาก cooldown ของ skill หรือว่า ultimate ไหนพร้อมใช้งานตัวละครเหล่านั้นก็จะใช้งานเลยทันทีหากเราทำการเปิด auto ไว้ หรือหากใครที่ชื่นชอบการเล่นแบบคุมมือ จะตั้งค่าเป็น Manual Mode เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นส่วนที่สำคัญที่สุดในเกมนี้นอกเหนือจากระบบต่อสู้แล้ว ตัวละครก็ถือเป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญมากๆในเกมนี้ ใน Vestria Chronicles เนี่ยตัวละครจะถูกแบ่งออกเป็น 6 เกรดด้วยกันครับ แต่ตัวละครที่ผู้เล่นสามารถหยิบมาใช้งานได้จริง และสามารถใช้งานได้ในระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เพียงแค่ 3 เกรดเท่านั้นครับ เริ่มต้นกันที่เกรด Epic หรือว่าตัวละครกรอบม่วงนะครับ ตัวละครเหล่านี้มี status และความสามารถที่ค่อนข้างน่าสนใจ อีกทั้งยังสามารถปั้นได้ง่ายนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจึงสามารถที่จะหยิบเอาตัวละครเกรดนี้มาใช้งานได้เลย ต่อมานะครับก็คือเกรด Legendary หรือว่าตัวละครในระดับกรอบทองนะครับ ก็จะเก่งขึ้นมาอีก step หนึ่ง โดยเฉพาะความสามารถในเรื่องของ skill ต่างๆนะครับที่ค่อนข้างดีกว่าตัวละครกรอบม่วงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนตัวละครที่ rare ที่สุดในเกมนี้ นั่นก็คือเกรด Ancient หรือว่าตัวละครในระดับกรอบสีแดงนั่นเอง ทีนี้บางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมดีไซน์ของตัวละครเนี่ยมันธรรมดาจัง คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าเกมนี้เนี่ยจะมีระบบรูปลักษณ์นะครับที่เมื่อเราเนี่ยทำการอัปเกรดตัวละครให้สูงมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ของตัวละครก็จะเปลี่ยนไป อีกทั้งในอนาคตเนี่ยก็ยังจะมีการอัปเดตร้านขายเครื่องแต่งกาย หรือว่าร้านขาย skin นะครับก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยมีดีไซน์ที่โดดเด่นได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่นอกเหนือจากเกรดแล้วตัวละครยังถูกแบ่งคลาสอีกด้วยนะครับซึ่งก็จะมี 5 คลาสด้วยกันคลาสแรกนั่นก็คือ Defender หรือว่าตัวแท้งครับ จะมีทั้งแท้งที่มีความสามารถโดดเด่นในการ Crowd Control หรือว่าจะเป็นแท้งที่มีความสามารถในการซับทีมเนี่ยก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาก็คือ Warrior ครับ เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายระยะประชิด บางตัวละครมีความสามารถในการล้วงแนวหลังของฝั่งตรงข้าม ทำให้โดดเด่นในเรื่องของการเอาไปใช้งานใน PVP Mode หรือบางตัวก็สามารถที่จะทำ damage ไปพร้อมๆกับยืนรับ damage ได้เป็นอย่างดี พูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นตัวแท้งกึ่ง damage นั่นแหละครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถเอามายืนรับ damage แทนแท้งได้แบบ pure ๆนะครับ คลาสต่อมาก็คือ Marksman หรือว่าพลธนู ซึ่งตัวละครคลาสนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครสายโจมตีระยะไกลที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว แต่นอกจากนี้ก็มีบางตัวละครที่อยู่ในคลาสนี้ครับที่อาจจะไม่ได้เด่นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายโดยตรง แต่ว่าจะเป็นตัว sub DPS ที่ทำให้ทีมเนี่ยสามารถทำ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คลาสต่อมานั่นก็คือ Wizard ครับที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ส่วนใหญ่เนี่ยผู้เล่นจะนิยมเอาตัวละครคลาสนี้ไปใช้ในการเล่น Story Mode นะครับ เพราะว่าสามารถที่จะเคลียร์ศัตรูเป็นจำนวนมากได้เป็นอย่างดี ซึ่งนอกจากความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแล้ว ตัวละครบางตัวในคลาสนี้ยังมีความสามารถในการ Crowd Control หรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติเป็นวงกว้างเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอีกด้วย ส่วนคลาสสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Support นั่นเอง ตัวละครคลาสนี้จะมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครอื่นๆ ที่อยู่ในทีมเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดครับ แต่ว่าตัวละครแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นบางตัวจะเน้นไปที่เรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตไปพร้อมๆกับลบสถานะผิดปกติให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม บางตัวจะมีความสามารถในการมอบ barrier หรือบางตัวนะครับก็อาจจะมีความสามารถในการ boost damage ให้กับทีมเป็นต้นนั่นเองแหละครับ ต่อมาเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครกันบ้างนะครับ โดยในช่วงแรกเนี่ยเกมจะแจกตัวละคร 3 ดาวให้กับเราครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครชุดเดียวกันกับที่เอาไว้ใช้ดำเนิน story จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครในระดับ 3 ดาว แต่หากเราทำการอัปเกรดไปที่ 6 ดาว ก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์แล้วก็ปลดล็อก skill ต่างๆ ให้เก่งได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าหากเราต้องการที่จะปั้นตัวละครมาใช้งานในระยะยาวเนี่ยก็แนะนำเป็นกรอบม่วง กรอบทอง หรือไม่ก็กรอบแดงไปเลยนะครับ ทั้งนี้ในทุกครั้งที่เราทำการอัปเกรดตัวละครขึ้นเนี่ย skill ก็จะถูกปลดล็อกให้สามารถใช้งานได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยพื้นฐานแล้วตัวละครเนี่ยจะมี 2 Active Skill ครับ 1 Ultimate Skill 1 Passive แล้วก็ความสามารถในการ sub ทีม แต่นอกเหนือจาก skill แล้วตัวละครทุกตัวเนี่ยยังมี Equipment ที่เราจะต้องไปทำการฟาร์มหามาใส่ให้กับตัวละครในแต่ละตัวด้วยนะครับ ซึ่ง Equipment หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครแต่ละตัวนั้นก็จะถูกแยกออกตามคลาสอีกทีหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของอาวุธเสื้อแล้วก็หมวกนั้นจะถูกล็อกคลาสเอาไว้เลย ยกเว้นส่วนของประดับทั้ง 3 สล็อตนะครับที่จะไม่ได้มีการล็อกคลาสแต่เราก็จะต้องเลือกใส่ให้ตรงกับความสามารถของตัวละครแต่ละตัวด้วยนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่หน้าข้อมูลของตัวละครกันหน่อยครับ ก็จะมีปุ่มอัปเกรดนะครับ โดยปุ่มนี้เนี่ยอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นหน้าการอัพเลเวลของตัวละครนั่นเอง ด้วยการเอาตัวละครอื่นๆ ที่เราอาจจะกาชาหรือว่าได้รับมาจากการลงดันต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาใช้อัปเกรดได้เลย ทั้งนี้ก็จะมีตัวละครบางประเภทนะครับที่หากเราเอามาใช้ในการอัปเกรดเนี่ยก็จะได้รับค่า EXP ที่เยอะกว่าปกติ ต่อมาก็คือการเลื่อนขั้นครับ คือหลังจากที่เราทำการอัพเลเวลจนตันแล้ว เราก็จะต้องมาทำการอัพดาวเพื่อทำการปลด Limit Break ให้สามารถอัพเลเวลเพิ่มต่อได้ หากตัวละครอยู่ในระดับ 4 ดาว ก็จะอัพได้แค่เลเวล 40 หากตัวละครระดับ 5 ดาว ก็จะอัพเลเวลได้ถึง และหากตัวละครอยู่ในระดับ 6 ดาวนะครับ ก็สามารถที่จะอัพเลเวลไปได้สูงสุดถึง 60 กันเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับการอัพดาวก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญ โดยวัตถุดิบที่จะต้องใช้ในการอัพดาว นั่นก็คือ Essence ที่สามารถไปฟาร์มหาได้ตามดันต่างๆ หรือว่า dungeon เฉพาะที่จะ drop ในส่วนของ Essence ก็ได้ ส่วนต่อมาก็คือการเสริมพลังครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเวลาที่เราไปเปิดกาชาแล้วได้ตัวละครซ้ำมา เราสามารถที่จะเอามาใช้อัปเกรดตัวละครยังไงได้บ้าง ก็คือส่วนนี้นี่แหละครับ โดยในทุกครั้งที่เราทำการเปิดกาชาได้ตัวซ้ำมา ก็สามารถที่จะเอามาเสริมพลังได้ โดย 1 ตัวก็จะเพิ่ม 1 บวก แต่ว่าในทุกครั้งที่เราทำการบวกไปในระดับที่สูงมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากจะต้องใช้ตัวละครซ้ำไปจำนวน 1 ตัวแล้ว ก็จะต้องใช้ตัวละครที่มีระดับดาวเท่ากัน เป็นจำนวนตามที่ระบบกำหนดนะครับ จึงจะสามารถบวกเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆ ซึ่งการเสริมพลังนี้ก็จะช่วยเพิ่ม status พื้นฐานของตัวละครครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า ATK หรือพลังโจมตี ค่า Def หรือพลังป้องกัน แล้วก็ HP หรือว่าพลังชีวิตนั่นเองครับ ทีนี้เมื่อเราเตรียมตัวละครเสร็จเรียบร้อย ต่อมาเรามาจัดทีมกันครับ โดยการจัดทีมใน Vestria Chronicles นั้นจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ นั่นก็คือแถวหลัง แถวกลาง แล้วก็แถวหน้า ซึ่งทั้ง 3 แถวนั้นก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไป ตามแต่ที่เราทำการ manage เลยเอาจริงๆ เราสามารถที่จะ manage รูปแบบเอฟเฟกต์เนี่ยได้ทุก status นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วแถวหลังแล้วก็แถวกลางเนี่ยก็มักจะเลือกเป็นการเพิ่ม base ATK นะครับ แต่ว่าแถวหน้าก็จะเลือกเป็นการเพิ่มค่า Def ดังนั้นหากเรา manage ให้รูปแบบเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นในรูปลักษณะไหน เราก็ควรที่จะต้องใส่ตัวละครให้เหมาะสมกับรูปลักษณะนั้นด้วย อย่างแถวหน้าที่ผมมักจะใส่แท้งแล้วก็ตัว Warrior ที่เน้นสร้างความเสียหายระยะประชิด ก็จะต้องเลือกรูปแบบเอฟเฟกต์เป็นการเพิ่มค่า Def เป็นต้น เพื่อให้สามารถยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนแถวกลางกับแถวหลังนั้น ก็จะเพิ่มในส่วนของ base ATK เพื่อให้สามารถสร้างความเสียหายได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเมื่อเราจัดทีมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาไปลุยกันแล้วล่ะครับ มาดูกันว่าใน Vestria Chronicles นี้มีโหมดอะไรให้เราได้เล่นกันบ้าง เริ่มต้นกันกับโหมดแรกนั่นก็คือ Story Mode นั่นเอง ที่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะต้องมาเริ่มเล่นโหมดนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่จะทำให้ ID ของเรานั้นพัฒนาได้ไวที่สุดนั่นเอง ปัจจุบัน Story Mode จะถูกแบ่งออกเป็น 3 บทด้วยกันนะครับ แต่ว่าในช่วงที่เกมเปิดให้บริการแรก ๆ นั้น จะเปิดให้เล่นเพียงแค่บทที่ 1 เท่านั้นนะครับ โดยบทที่ 1 ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 9 chapter ครับ ในแต่ละ chapter ก็จะมีทั้งหมด 10 ด่าน แล้วก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ระดับความยากนะครับ นั่นก็คือ Easy แล้วก็ Normal โดยเราเนี่ยจะต้องเล่นระดับความยาก Easy ไปจนจบ 9 chapter นะครับ จึงจะปลดระดับ Normal มาให้เราได้เล่นต่อ ซึ่งข้อดีของการที่เราพยายามดัน Story Mode ไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นอกจากมันจะทำให้ ID ของเราเติบโตจากการที่ได้ของรางวัลจากการเคลียร์แต่ละด่านได้แล้ว เรายังสามารถที่จะฟาร์มด่านที่เราเล่นไปได้ไกลที่สุด ด้วยการกวาดล้างก็จะทำให้ ID ของเรานั้นเติบโตได้ไวกว่าปกตินั่นเองนะครับ โหมดที่ 2 ก็คือ Time Rift ครับ โหมดนี้ปัจจุบันยังมีให้เล่นไม่เยอะมากนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ด่านด้วยกัน ซึ่งหากเรานะครับสามารถเคลียร์ทั้ง 2 ด่านนี้ได้ก็จะได้รับของรางวัลตามที่กำหนด แต่ว่าก็จะได้รับของรางวัลเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นหากเราเคลียร์แล้วก็สามารถที่จะปิดจบโหมดนี้ได้เลย เอาไว้ในอนาคตนะครับ อัปเดตด่านใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเมื่อไหร่ค่อยกลับมาเล่นต่อ ไม่จำเป็นต้องฟาร์มนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีของรางวัลอะไรที่โดดเด่นในโหมดนี้ โหมดที่ 3 ก็คือ Advent ครับ โหมดนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเข้ามาฟาร์มนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเล่นจบด่านแล้ว สิ่งที่เราจะได้รับในโหมดนี้เนี่ยนั่นก็คือ Hero Coin ที่เราจะสามารถเอาไปใช้ซื้อของต่างๆนะครับที่อยู่ในช็อปที่สามารถใช้ Hero Coin เนี่ยในการซื้อได้ โดยในร้านค้าเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยของที่สามารถเอาไปใช้ในการอัปเกรดตัวละครได้ ส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญ และจะต้องเข้ามาฟาร์มในทุกๆวันด้วยนะครับ โหมดต่อมาที่ผมค่อนข้างนำเสนอเลยนั่นก็คือ Raid Boss นั่นเองครับ โหมดนี้เนี่ยเราจะสามารถ co-op เล่นร่วมกันกับเพื่อนๆได้ หรือหากใครที่ไม่ค่อยมีเพื่อน แต่ว่ามีโอกาสได้เข้าร่วมกิลด์ใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะชวนสมาชิกกิลด์นะครับมาเข้าร่วมก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วหากใครที่ไม่มีทั้งเพื่อน ไม่มีทั้งกิลด์แหมฟังดูแล้วก็น่าเศร้าพอสมควร แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะลงแบบเดี่ยวๆได้ด้วย เพียงแต่ว่าหากลงกับคนอื่นนั้นอาจจะสนุกแล้วก็ได้ของรางวัลที่ดีกว่า โดยโหมดนี้เนี่ยจะมีลักษณะการเล่นที่ค่อนข้างแตกต่างจากโหมดอื่นๆนะครับ ตรงที่ไม่ว่าเราจะตั้ง auto ยังไง สุดท้ายก็ยังต้องคุมมือคอยหลบ skill การโจมตีของบอสอยู่ดี ซึ่งก็น่าจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้โหมดนี้ค่อนข้างที่จะสนุกกว่าโหมดอื่นๆนั่นเองนะครับ โหมดต่อมาก็คือ Eradication ครับ โหมดนี้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นโหมดที่เอาไว้ใช้ฟาร์ม Equipment ซึ่งก็จะถูกแบ่งออกเป็น 5 dungeon ด้วยกัน ซึ่งในแต่ละดันนั้นก็จะ drop Equipment ที่แตกต่างกันออกไปตามในแต่ละคลาส ดังนั้นนะครับ หากเราต้องการที่จะฟาร์ม Equipment หรือว่าของสวมใส่ให้กับคลาสใดคลาสหนึ่งเป็นพิเศษ ก็สามารถที่จะเลือกปล่อยฟาร์มแต่เฉพาะใน dungeon นั้นๆได้เลย หรือว่าจะฟาร์มทุก dungeon ก็ได้ ขึ้นอยู่กับการ manage energy หรือว่าความสะดวกของแต่ละคนนะครับ โหมดต่อมาก็คือ Ascent เป็นโหมดฟาร์ม Essence นั่นแหละครับ ที่เอาไว้ใช้ในการอัพดาวให้กับตัวละคร ใช้ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะสำหรับใครที่ชอบหลายตัวละครและอยากจะปั้นหลายๆตัวละครเหล่านั้นไปใส่ไว้ในหลายๆทีมนะครับ ก็จะต้องใช้ Essence เนี่ยเยอะเป็นพิเศษเลย โหมดนี้จะลงได้เพียงแค่วันละ 3 ครั้งเท่านั้น ก็อย่าลืมมาลงกัน หรือถ้าใครอยากได้ Essence เพิ่มเติม หลังจากที่ฟาร์มด่านนี้จนครบกำหนดแล้ว ก็สามารถที่จะไปหาฟาร์มต่อได้ที่ด่านต่างๆใน Story Mode นะครับ โหมดต่อมาก็คือ Dragona ครับ เป็นอีกหนึ่งโหมดที่ก็สนุกใช้ได้เลย แต่ก็ใช้เวลาในการเล่นต่อวันเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะครับ เป็นโหมดที่คล้ายๆ roguelite ครับ เลือกเส้นทางในการเล่น อัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้น โหมดนี้ให้ของรางวัลที่ค่อนข้างเยอะ ถ้ามีเวลาหน่อยก็อย่าลืมแวะมาเล่นกันนะครับ ซึ่งนอกเหนือจาก PVE โหมดแล้วจริงๆยังมี PVP โหมดหรือว่าโหมดที่ต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับ โดยหนึ่งในโหมดที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือโหมด Rank นั่นเอง ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโหมดที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสนุกเลย ซึ่งบรรยากาศในการเล่นจะเป็นยังไงนั้น เราไปดูกันเลยครับ พอเป็นเกมแนวกาชาสะสมตัวละคร ถ้าจะไม่พูดถึงระบบกาชาเลยก็คงจะไม่ได้นะครับ และนี้จะเป็นส่วนสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกัน โดยระบบกาชาในเกมนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆครับ นั่นก็คือกาชาตัวละคร แล้วก็กาชา accessory สำหรับเอาไปใส่ให้กับตัวละคร ซึ่งในส่วนของการกาชาตัวละครนั้น เราสามารถที่จะใช้ทั้งในส่วนของเพชรฟรีหรือว่าเพชรเติมนะครับ ในการเปิดกาชาหาตัวละครได้ แต่ว่า rate ในการออกนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป ส่วนจะเกลือมากเกลือน้อยแค่ไหนนั้น เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งท้อใจไปครับ เพราะอย่างน้อยเกมนี้เนี่ยก็ยังใจดีกับเราหน่อย ตรงที่จะมีรางวัลใหม่สะสมให้ ซึ่งถ้าเรานะครับเปิดกาชาตามที่กำหนด ก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมตามที่โชว์อยู่เลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Vestria Chronicles ครับ สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตรงนี้ และมีความรู้สึกอยากจะลองเล่นเกมนี้ดูสักครั้ง ผมได้แปะลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ที่ description แล้วนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ ซึ่งเกมเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดให้บริการในช่วงวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา และในช่วงที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะใช้เวลาห่างกันไม่เยอะมากนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดตามมาเล่นกันได้ ไม่น่าจะทิ้งห่างจากผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมากสักเท่าไหร่เป็นเกมที่สนุกครับ ภาพเนี่ยอาจจะวินเทจไปสักนิดนึง แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะ unique พอสมควร อีกทั้งยังใช้เวลาเล่นต่อวันไม่เยอะมาก ส่วนตัวค่อนข้างชอบครับ ยังไงก็ขอฝากเกมนี้ไว้สักหน่อยแล้วกันครับ กับ Vestria Chronicles